ชะแดนและตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จแล้ว เย้น้องดูนี่แม่ทำเป็นบ้านสองชั้นเลยนะ อ่าดูดูดูชั้นหนึ่งจะเป็นห้องครัวอ้าวบ้านจะพังฉันไปนอนก่อนนะลาละละอุ้ย ตกข้างเตียง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องๆ วันนี้แม่กับน้องดิมก็มีของเล่นสนุกสนุกแบบว่าเล่นบันบาเอ้า
ของเล่นบ้านจิ๊กซอว์
เล่น ใช่เล่นแบบเล่นเบาๆ ชิลๆเพลินๆไปเรื่อยๆ แต่มันเป็นจิ๊กซอว์บ้านที่แบบว่า ใหญ่มากอ่าไม่ไม่ได้ใหญ่มากเวอร์ขนาดนั้น แต่ว่าเป็นจิ๊กซอว์บ้านที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่แม่เคยต่อมา ปกติแม่จะเล่นแบบว่าจิ๊กซอว์อันน้อยๆที่แถมมากับขนม แต่ว่าวันนี้มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ซึ่งแม่ก็ไม่คิดเลย ตอนที่กดสั่งอ่ะ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ แม่ก็ได้สั่งมาทั้งหมดสี่แบบเลย เอามาประกอบให้ไปเป็นบ้านเดียวกัน ก็จะมีนี่ อันนี้คือห้องอะไรลูก
ห้องนอน
อ่า มีห้องนอน ต่อไปห้อง
ห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำ ต่อไปนี่ห้อง
ห้องกินข้าว
ห้องกินข้าว และสุดท้ายคือ
ห้องดูทีวี
ใช่ ห้องดูทีวีนะคะ living room นั่นเองนะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีไหม
ถ้าทีวีสี่
อ้อระหว่างที่เราจะต่อทั้งสี่ห้องนี้นะ น้องๆ แม่ก็ได้มีนี่
ขน
<laughs> ขนม
ม
เอ บีซี
แล้วก็น้ำ
อ่ะขนม เอ บี ซี มากินเพลินๆระหว่างต่อจิ๊กซอว์นะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะใช้เวลานานแหละนะเออเปิดเราไว้เลย โอ้โห
แข็ง
เอ้ยโอ้ยเจ็บเป็นรอยเลย อ่ะโอเคอ่ะน้องยิมหยิบคนละตัว มาดูซิว่าน้องยิมกับแม่จะได้ตัวอะไร ห้ามดูห้ามดู สุ่มสุ่มสุ่มห้ามดู หยิบไปเลย โอ้โห น้องดิมลุ้นมาก เอาอันเดียวนะครับ เอาอันเดียว เอาแม่ก่อน นี่ อุ้ยแม่ได้ตัว S อ้าวกรอบอร่อย น้องดิมได้ตัวอะไรครับ ไหนอ่ะ โอ้ M นี่ มา โอเค
กา
เรามาแกะก่อน เดี๋ยวเราเอาทีละ เอาทีละห้องก่อนเพื่อที่จะได้ไม่งง โอเคไหมลูก เอาทีละห้องก่อนเนาะ เราจะได้แบบว่าไม่งง เดี๋ยวชิ้นส่วนมันปนกัน เดี๋ยวเราต่อไม่ถูกนะ
ดาวอันนี้
อ่า เริ่มจากห้องนอนสีชมพูก่อนเลย <laughs> อ่า เขาก็จะแบบห่อซีลมา อ่า น่าจะต่อไม่ยาก เพราะว่าเขาก็มีกระดาษรูปแบบมาให้เราอยู่นะทุกคน
เยอะ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
มาก
มี มีวิธีการต่อ มีวิธีการต่อมาให้อยู่
นี
โอ้
่
อ่า น่าจะไม่ยากนะ มีวิธีต่อให้อยู่แต่ว่าอาจต้องใช้เวลาอย่างที่แม่บอกแหละว่า ต่อเพลินเพลิน <laughs> อู้อันใหญ่มากเลยนะลูกเนาะ อ่า อย่าเพิ่งเอาออกนะลูกวิธีการก็คือเราต้องดูตามตัวอย่างแล้วเราก็ แล้วเราต่ออ่ะเนี่ยเราเราดิมเอาพื้นอันนี้มาให้แม่ก่อน
ต่อ
พื้นที่สิบเก้า
อืมนี่ไง
นี่ไงนี่ไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่อ่ะแล้วทุกคนต่อจิ๊กซอว์มันก็จะมีรูรูเห็นไหมรูใกล้ๆอย่างเงี้ยเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะน้องดิมมาช่วยแม่หน่อยเอาอันนี้ออกลูกน้องดิมใช้ใช้ด้านนี้ อ่ะโอเคอันเนี้ยเอารูอันนี้ออกนะเราต้องเอาอันนี้ออกอ่ะลูกอ่ะ
อยากทำเอง อืมผมทำเอง
สีชมพูอ่า จริงๆใช้มือก็ได้นะลูกนี่ไงดูดิแม่ดัน แม่ได้ด้านข้างแล้ว เดี๋ยวเรารอพื้นบ้านหลักจากน้องดิมก่อนนะ โอเคและตอนนี้น้องดิมก็ได้พื้นบ้านแล้วแม่ก็ได้ผนังบ้านทั้งสองข้างแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาต่อตามรูปกันค่ะ อ่าเราก็จะใส่ผนังนี้ลงไปแบบนี้นี่วิธีการต่อก็คือเขาจะมีด้านแบบนี้กับรูเราก็ดูตามตัวเลขอ่ะน้องดิมอ่ะ
อืมทำเอง ทำ
โอเค ต่อไปอันนี้ค่ะอันนี้
เอา แล้วก็ ลองกินขนมรอค่ะ
นี่แล้วแล้วเราก็ได้โครงมาแล้วนะน้องๆโครงบ้านอ่ะไว้ตรงนี้เลยต่อไป ขั้นต่อไปน้องดิมยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบห้าก็คือหมอนอ่ะน้องดิมเสียบหมอนลงไปลูก น้องๆและแล้วห้องนอนของเราก็เสร็จแล้วน้องดิมเอาเจ้าของห้องไปไว้ในห้องเลยค่ะ อ่านี่ดูโอเคโอเคห้องที่หนึ่งของเราน้องๆนี่คือห้องนอนนะคะดูสิน่ารักนะแม่ว่าเปิดมิติใหม่ของแม่เลยก็คือน้องๆดูนะเป็นห้องนอนเอ่อแบบน้องเอ่อดูข้างนี้ข้างนี้น้องๆเห็นเสื้อผ้าไหมเนี่ยเสื้อผ้าเป็นแบบห้อยอยู่ในตู้อ่ะน่ารักมากโอเค ห้องนอนเสร็จแล้วต่อไปน้องดีมาห้องอะไรดีลูกห้องที่สอง ตึงตึง
ห้องอาบน้ำ
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาต่อห้องอาบน้ำกันเย
คนทุกคนดู
้ และแล้วห้องน้ำของแม่กับน้องดิมก็เสร็จแล้วนี่ดูน่ารักไหมแม่ว่าห้องน้ำค่อนข้างต่อยากกว่าห้องนอนนิดนึงนะ <laughs> นี่น่ารักเนาะแต่ใดๆคือน่ารักนะแบบ น่ารักอะ่ะแม่ว่าตั้งแต่เล่นจิ๊กซอว์บ้านมานะแม่ว่าอันเนี้ยคือน่ารักอะ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอพักเหนื่อยหน่อยนะน้องดีมเรามากินขนมกันเถอะ
ได้
อ่ะไม่ได้เอ็น ได้อุ้ยตัวเดียวลูก อะไรลูก
ตัวใหม่
ตัวอะไรอ่ะ บีอ่า ห้องที่สามทีนี้จะเหลือสองห้องก็คือ ห้องดูทีวีกับห้องครัวน้องดีมาห้องไหนก่อนคะ โอเค ห้องครัวก่อนนะ มา นี่ขอดูหน่อยครับ ห้องครัวจะเป็นสไตล์นี้เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อห้องครัวกัน และแล้วห้องห้องอะไรนะลูก ห้องครัวอ่า
ห้องครัว
ห้องครัวห้องที่สามของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห น้องๆ ปวดหลังมาก แม่บอกแล้วค่อยๆเล่น เล่นเพลินๆ เล่นชิลๆ นะคะ โอเค ทีนี้เราจะเหลือห้องสุดท้ายแล้วก็คือ
ห้องทีวี
ห้องดูทีวี โอเค เดี๋ยวเรารีบมาต่อห้องดูทีวีเลย แล้วเราเอาห้องทั้งสี่ห้องมาเรียงกันปะ ชะแดนและตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จแล้ว เย้ น้องดูนี่แม่ทำเป็นบ้านสองชั้นเลยนะ อ่า ดูดูดูชั้นหนึ่งจะเป็นห้องครัว อ้าบ้านจะพัง ห้องครัวกับห้องดูทีวีหรือว่าห้องรับแขกก็ได้นะคะ แล้วก็นี่ชั้นสองขึ้นมาจะเป็นห้องนอนของเรา และก็มีห้องน้ำอยู่ในอยู่บนชั้นสองน
นอนดีกี่ว่า
นี่อ่ะน้องดิมพาพาน้องไปนอนแล้วนะ แต่ละห้องเราก็จะมีมีคนอยู่ด้วยนะ นี่น่ารักไหม
เอปิกเอตื่นแล้ว
แม่ว่าเป็นของเล่นที่น่ารักดีนะน้องๆ แล้วก็มีดีทง detail อะไรแบบโอเคอ่ะน่ารัก ดูเห็นบ้านอย่างอ่าง
อาบน้ำไปอาบน้ำ
อย่างก๊อกน้ำอย่างเงี้ย เห็นว่าก็จะมีร่อง มีช่องดูอ่างที่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ detail ดี
ไปแล้ว
ราคาไม่แพงนะคะ ราคาหลักสิบเอง โอเคน้องดิม ชอบของเล่นชิ้นนี้ไหม
ชอบ
ชอบอีกแล้วเหรอ ชอบทุกอย่างเลยเหรอ อ่า น้องๆ และที่สำคัญเลย เล่นเล่นจิ๊กซอว์บ้านเสร็จแล้ว อย่าลืม อย่าลืมอะไร
เก็บ
เก็บอะไรคะ
เก็บจิ๊กซอว์
เก็บขยะจิ๊กซอว์นี่ โอ้โห กองเต็มเลยนะ อ่ะมาเรามาช่วยกันเก็บขยะใส่ถุง น้องดิมแม่ก็เอาถุงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเก็บขยะนะ น้องๆ ดูดูแม่เอาขยะกองไว้ข้างล่างก่อนเต็มเลย ก็จะเป็นพวกเศษจิ๊กซอว์นะ นี่ อ่า อ่าน้องดิมแบถุงแบถุงมาช่วยกันนี่
แบถึงแล้ว
ก็จะเป็นเศษที่เหลือจากที่เราต่อนะ เศษที่ไม่ได้ใช้แล้ว
เยอะ
เยอะมาก อ่า นี่มาช่วยกันเลยเล่อุ้ยใส่ไม่ได้ต้องเอาทีละน้อย เล่นด้วยกันก็ต้องเก็บด้วยกันนะ มา โอเคแล้วแล้วตอนนี้แม่กับน้องดิมก็ได้คลีนพื้นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมน้องๆ เก็บขยะเรียบร้อยแล้ว
เหมือนสตรอเบอรี่เลย
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้แม่กับน้องดิมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากน้องๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง
Dimfamilytv
ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ฉันไปนอนก่อนนะ ลาแล้วละอุ้ย <laughs> ตกข้างเตียง